สวัสดีครับ พบกับผมกีวิ24และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Seven Nights Ghost ก็คือเป็นเกมที่เราจะต้องอยู่กับผี7วันละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะจากชื่อเกม จะเป็นยังไงบ้างไม่รู้เหมือนกัน เกมเพิ่งออกฮะ แล้วก็ลด 20% ก็เลยซื้อมาเลย นี่เรากำลังเดินไปไหนเนี่ย Seven Nights Ghost เขาบอกว่าเดินทางจากโตเกียวประมาณ 3 ชั่วโมงโดยรถไฟหัวกระสุนนะฮะ ในที่สุดก็มาอยู่ที่นี่แล้ว อ๋อ กลับบ้านใช่ปะ ในอีก 7 วันข้างหน้าฉันจะต้องอยู่คนเดียวในบ้านของบริษัทที่นี่ จนกว่าจะเริ่มต้นการผลิตจำนวนมากที่โรงงาน ก็คือเหมือนกับ 7 วันจะต้องมาอยู่นี่ครับ บ้านพักของบริษัทเนาะ หมายเหตุเกี่ยวกับบริษัทน่าจะอยู่ในห้องนั่งเล่นมาตรวจสอบกันดีกว่า ไปเช็คกัน โอ้ อุ้ย ห้องนั่งเล่น <laughs> อ๋อ นี่ประตูข้างนอก เราเข้ามาแล้ว หวังว่าเกมนี้ผีจะไม่น่ากลัวนะ กระจก เอ้ย เรานี่แหละผี เราไม่เห็นตัวเงาตัวเองในกระจกเนี่ย เรานี่แหละ ผี นี่รายละเอียดงาน อโนต นี่อาจจะเป็นหมายเหตุของบริษัท กด confirm อ่านดูสิ เมื่อเข้ามาแล้วให้ตรวจสอบน้ำในครัวนะ แสงสว่างข้างเตียง แสงในห้องน้ำ แล้วก็แสงในห้องอาบน้ำ โอเค มีอะไรก็ติดต่อฉัน ก็คือให้เช็ค เราต้องเดินไปเช็คปะเนี่ย ดูเหมือนว่านี่จะไม่ได้ใช้มานานแล้วนะ ฉันรู้สึกง่วงจังอะเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่า โอเค นอนก่อนเลย ห้องนี้เหมือนจะไม่มีใครอยู่มานานแล้วครับ ตกลงเรานอนหรือยังเนี่ย ยังเหรอ อ๋อ ให้เช็คก่อน เช็คน้ำที่ห้องครัวว่าไหลหรือเปล่าเนาะ อ่ะ น้ำในห้องครัว อุ๊ย อะไรเนี่ย นี่มันยัน รีมูฟไหม โห เป็นคุณคุณจะเอาออกป่ะยันน่ะ แบบไปอยู่ในห้องพักแล้วเจอยันจะดึงออกหรือเปล่า เดี๋ยวเรายังไม่ดึงก่อนก็แล้วกันนะ ด้วยโอ้ตกใจ นาฬิกาอะไรอันเท่าบ้านเลย เฮ้ย มันจะมีผีในกระจกหรือเปล่าเนี่ย มันอาจจะมีลูกเล่นนี้ด้วยก็ได้อะ เดี๋ยวห้องครัวเช็คน้ำก่อนครับ อ่ะ น้ำไหล โอเค เช็ค ปิดด้วย ไฟที่เตียง อ่ะ ไฟที่เตียง เตียงนอน ไฟ โอ๊ย อ๋อ คัดซีน ตกใจ เอาเปิดดู แจ๊ะ โอเคไฟติด อย่ากดเล่นดิเดี๋ยวไฟช็อต เอาสนุกแล้วเฮ้ยอะไรขาวๆอ่ะด้านขวา อ๋อสงสัยตาฝาด โอเค ไฟใช้ได้ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีใครยืนอยู่ที่ปลายเตียงตอนปิดเปิดไฟ สงสัยจะคิดไปเองโอเคครับทีนี้ห้องน้ำห้องน้ำน่าจะเป็นตรงนี้ปะ เอาแล้วเล่นเราแล้ว เฮ้ยไฟ มันก็น่ากลัวนะเนี่ย ไฟล่ะสวิตช์อันนี้เหรอ เฮ้ยนะ อะไรอะ cutscene โดนขัง อย่า jump scare นะ เอาหน้าห่างจอแป๊บ ลอยมาแล้ว อุ้ย อย่าพุ่ง อย่า โอ้โห อย่าเละนะ อย่าหน้าเละ อย่า เสียวพุ่งอ่ะ โอเคคงไม่พุ่งแล้วล่ะ โอ้ย ตกใจหมดว่าแต่เรานี่จิตแข็งใช้ได้เลยนะ ตัวเรานี่จิตแข็งมากเลยอะไม่ตกใจเลย Check lighting in the bathroom ก็นี่ไง เช็คแล้วอะเดี๋ยวนะ ทำไม quest ยังไม่ผ่านเล่า โคมไฟ ยัน เอาออกเลยแล้วกันอะ โอ้โหรีมูฟทีไหมเลยนะ <laughs> แย่แล้วเผลอไป ดึงยันออก อ๋อ bathroom อยู่นี่ โอ้โห ทำไมห้องส้วมกับห้องน้ำแยกกันล่ะ โอ้จะ โอเคห้องน้ำห้องอาบน้ำดูเหมือนจะไฟโอเคเนาะ เฮ้ยเงาใครที่กระจกอุ้ยมันเล่นกับกระจกจริงๆด้วย โอ้ยไม่สะท้อนเงาเราแต่สะท้อนเงาผีเนี่ยนะ เฮ้ย ผีผู้หญิงนะเนี่ย ก็ไม่เห็นมีอะไร สงสัยตาฝาด <laughs> ยังจะกลับไปมองอีกระวังแห่ อย่า อุ้ยเข้ามาใกล้ด้วย เฮ้ยจะ ไม่มี อาจจะ โอ้โหไม่ตุ้งแช่โหแล้วเสียงเกมอย่างดังเลยโอ้ โอ้ โหมี jump scare ด้วย โอ้แล้วเล่นกับกระจก ไม่เห็นเงาตัวเองแต่เห็นเงาผีไอ้บ้า โอเคเช็คเสร็จแล้วอะ เราควรจะทำ โอ้ โอ้โห ทีวี เปิดเองเหรอ ไม่มีรีโมทนะเนี่ยทำไมมันติดล่ะ ฉันหารีโมทไม่เจอ บางทีมันอาจจะอยู่ใกล้ทีวีนี่แหละ โอ้เสียงมาก่อนโอ้ ไม่เละโอเคมาไม่เละ <laughs> โอเค เช็คทีวี หายนั่นใช่ปะหารีโมท โหแสง flare นี่มันแยงเข้าไปดวงตา รีโมทอยู่ไหนวะ อะไรอะ ทำไมมีเสียงซื้อซาดซื้อซาดอยู่ในห้องน้ำ ทำไม ไม่มี อาจจะ โอ้ย มีแวบไปแวบมาด้วย อะไรเราเธอ จะบอกว่ารีโมทอยู่ในนี้เหรอ นี่เหรอ ไม่ใช่ อุ้ย jump scare อย่างนี้เลย โอ้ยสงสัยฉันอาจจะเหนื่อยเกินไป โอ้โหขนลุก คือผมไม่คิดว่าผีไม่เละแต่ว่ามันจะโดดใส่จออย่างนี้ แย่แล้วผมต้องระวังไอ้นี่ยังไม่ผ่านวันแรกเลยนะเนี่ย มันคงจะอยู่ใกล้ๆกับทีวีนี่แหละ เฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว เอ้ยปิดเลยในที่สุดก็ปิดทีวีได้อะ นั่นเงาใครอีกแล้วหรือเปล่าน่ะฮะ อย่านะอย่า jump scare โอเคฉันไปเช็คที่เตียงดีกว่า อุ๊ย ปี๊บ เปิดอีกแล้ว น้องอยากดูทีวี ทีวีนี่มันเหมือนจะพังแล้วนะเนี่ยเอาไปซ่อมดีกว่าพรุ่งนี้ หรือไปบอกเขาดี ไปบอกผู้ดูแลอย่าเดี๋ยวมันจับมือ อย่าเอาหน้าออกจอแป๊บโอ้โหใกล้มาก นั่นไง อย่าจับเหรอ น้องจะดูใช่ปะ อย่าเละนะ โอ้โหเอาจริงเธอก็สวยนะเนี่ย ขาวอยู่เหมือนกัน ขาวอยู่ ทำไมเหรอ เฮ้ยจะฆ่าเราเหรออย่าฆ่าดีเรามาดี จะลูบหัวเหรอเอาก้มหัวให้ลูบ เอาโดนัทเปล่า <laughs> หิวเหรอเอาสิ เอาผีถึงกับงง กูจะแดกมึงมึงให้โดนัทตูทำไม <laughs> เอาดิ แล้วเป็นเพื่อนกันเอาโดนัทป่ะ เออถ้ามาแนวนี้เราก็ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย จะมาทำร้ายกันทำไมล่ะใช่ปะ โอเค ดูเหมือนว่า จะเอาไปแล้ว <laughs> โดนัท mission เหมือนจะผ่านแล้วครับ เอ้า เดี๋ยว เอ้าทำไมจบแล้วอ่ะ เดี๋ยวจบแล้วเหรอ อ๋อมันเป็นระบบ First Day แล้วก็เล่น Day 2 Day 3 ต่อ อ๋อโอเคแสดงว่าเมื่อกี้เราจบวันแรกไปแล้วโอเคครับเดี๋ยวผมจะทำ part ละ1วันไปเลยนะเอ้ยวันละ part เดี๋ยวต่อกันตอนหน้าครับ part ที่2วันที่2แล้วเจอกันจ้า เฮ้ยเอาโดนัทเราไปแล้วจะเป็นยังไงต่อนะ